หลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอีโต้ เจ๊ อย่างเจ๊เนี่ยหน้าตาคำๆหมองๆอย่างเงี้ยเชื่อไหมก่อนนอนยกหลวงปู่เข็มขึ้นมาตั้งนะโมสามจบ พุทธังไว้ที่นิ่งธัมมังไว้ที่นิ่งสังฆังไว้ที่นิ่ง เอามาลูบหน้าสามครั้งลูบตามเข็มนาฬิกาอย่าย้อนนะสิวขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาขาว
โอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้เขาปล่อยกันเท่าไหร่เนี่ย
ห้าล้าน
ห้าล้านโอ้โห
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านโอ้โหแปะนี่ถามว่ามีคนเอาเงินห้าล้านมากองให้ฉันตรงหน้าเนี่ยถามว่าฉันเอาไหม <laughs> ไม่เอา ฉันไม่ใช่คนขายพระกินจำไว้เลยกาแฟกูล่ะ พี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ของพี่เนี่ยปลอมทั้งคอ ใครถามจะบอกนะว่าสมบัติพ่อ